ทำไมเรซูเม่ถึงสำคัญในการสมัครแอร์โฮสเตสค่ะ
เคยทำเรซูเม่เอง ใส่รูปเยอะมากใส่สีเยอะมากนะคะ ไม่เคยได้อินไว้เลย จนท้อไป สอง ปีเลย กลับมาปัดฝุ่นเรซูเม่ใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ จัด grouping ให้ดีมากขึ้นให้ดู clean ดูอ่านง่าย เอาสีสันลดทอนออกไปหน่อย แล้วก็อย่าใช้ฟอนต์แปลกเกิน กลับมาได้อินไว้เกือบทุกสายที่สมัครเลยค่ะ
เห็นว่าตอนแรกแบบสมัครสี่สายคือไม่ได้อินไว้จากสายการบินเลย
ไม่ได้เลยได้แต่ regret เมลเดียวที่ได้คือเมล regret
<laughs> สุดท้ายตอนนี้ก็คือสมัครห้าสายได้อินไว้ห้าสายการบินเลย
ใช่ ได้อินไว้หมดเลย
แล้วตอนนี้ก็ติดปีกไปสองสายเลยค่ะทุกคน อยากให้เราให้คำแนะนำด้วยว่าจริงๆแล้วกรรมการอะดูอะไรจากเรซูเม่ของเรา
จริงๆ แล้วอะคิดว่าประสบการณ์อันไหนอะค่ะที่มัน relate กับการเป็นแอร์อะไรอย่างเงี้ยควรที่จะจัดให้มันอ่านง่าย แล้วก็ควรเขียน point ให้มันสั้นกระชับก็พอค่ะ ไม่ต้องยาวยืดมาก ให้เขาอ่านแล้วมันเข้าใจง่ายนะคะ ก็ต้องให้ดู formal เป็นทางการด้วยค่ะ
และนี่คือเหตุผลที่